สวัสดีครับ ผมนายคเชนชมสา106
สวัสดีครับ ผมนาย Ratthaphoom Singthong 117 ครับ
กำหนด Input Output สวิตช์ตัวที่ 1 x 1สวิตช์ตัวที่ 2 x 2สวิตช์ตัวที่ 3 x 3สวิตช์ตัวที่ 4 x 4สวิตช์ตัวที่ 5 x 5รีเลย์ตัวที่ 1 y 1รีเลย์ตัวที่ 2 y 2เงื่อนไข กดสวิตช์ตัวที่ 1 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 1 กดสวิตช์ตัวที่ 2 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 หยุดทำงาน กดสวิตช์ตัวที่ 3 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 3 กดสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 ไม่สามารถทำงานพร้อมกัน กดสวิตช์ตัวที่ 5 รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน ขอบคุณครับ